นะครับมาสองร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มีเหลือเงินอยู่ โอ้โห เมื่อกี้โบนัสไม่ตรงรายจ่ายนะคุณผู้ชม โอเค มีแจกันกันแจตามด้วยโล่กัปตันอเมริกานะครับ แล้วก็มีองุ่นแถวหนึ่งไหมเป็นโล่ลงมาแทนนะครับคุณผู้ชม น่าเสียดาย โอ้โห ดอกนี้ครับ คุณผู้ชมเห็นอะไรเหมือนผมไหม ผมเห็นมงกุฎมาห้าช่องห้ากระดานนะคุณผู้ชม bet หกสิบบาทได้มาสองพันเจ็ดร้อยเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราได้กำไรอยู่ สองพัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตาม ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตและคาสิโนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MR2 Channel นะครับ ก็อยู่กันหน้าเว็บ ufa สองสี่สอง นะครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้นะครับพกทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มาเล่นเกมอยู่ค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ เกมโรม่านั่นเองนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมีอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ คือจะไล่ตั้งแต่ bet แรกเลยนะครับ ยัน bet สุดท้ายนะ bet แรกถ้า ถ้าจำไม่ผิดจะเอาเป็น bet เท่าไหร่ดีนะครับ ก็คือจะไล่ตั้งแต่ bet สามบาทเลยนะครับ ไล่ไปเอ่อสามบาทสิบทีหกบาทสิบทีเก้าบาทสิบที ไล่ไปยันยันครบ bet ร้อยห้าสิบอะครับผม จะมาดูกันว่าหนึ่ง หนึ่งทุน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย เราจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับผม เอาแค่จบตรงนี้นะ เออเอา bet หนึ่งบาทหรือสามบาทก่อนดี เอาเออสามบาทตั้งเริ่มแต่สามบาทนะครับ เปิดเทอร์โบด้วยนะครับสิบทีไล่ไปเลยนะครับ ยันร้อยห้าสิบนะครับ จะมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีกำไรเพราะเทคนิคนี้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ bet สามบาทนะครับ ตอนนี้มีสิงโตมานะครับ เป็น วาย สองตัวนะครับคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม เอาให้ครบสิบทีนะครับ ตอนนี้มีโล่กับแจกันกันแจนะครับคุณผู้ชมเหลือหนึ่งทีนะครับ bet สามบาทนะ โอเค bet สามบาทเรายังขาดทุนอยู่นะครับ เพิ่มไปเลยหกบาทนะครับ ไปอีกสิบทีนะครับ เราจะเพิ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค มีโล่เต็มช่องมานะครับ อืม bet หกบาทนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ว่าทำไมถึงไม่เล่น bet เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่คืออีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะว่า ผมจะทำได้หรือเปล่า จะมีกำไรกับกับกับเทคนิคนี้หรือเปล่าแล้วอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเค มีโล่มานะครับ ตามด้วยพี่ดาบนะครับ ขอองุ่นตะมุตะมิแถวสาม อื้อหือ ถ้าตะมุตะมิมาแถวสามนะครับ ยังไงแจกันแถวหนึ่งได้แน่ๆนะครับคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เปิดเทอร์โบด้วยจะได้เร็วนะครับ คลิปจะได้ไม่นานนะครับคุณผู้ชม จะได้ไม่เบื่อกันนะครับ โอเค มีโล่มาต่อองุ่นตะมุตะมิตามมานะครับคุณผู้ชม มีโล่แถวสามหรือเปล่า ถ้าได้โล่แถวสามนะคุณผู้ชมผมบอกเลยยังไงได้ดาบต่ออย่างแน่นอนนะครับ เข้า free spin แน่นอน ไปที่เก้าเลยนะครับ ข้ามไปเลยนะ เจ็ดบาทห้าสิบเราไม่เอานะ เดี๋ยวมันจะนาน โอเค มีองุ่นตะมุตะมิมาตามได้โล่ต่อนะครับ แล้วก็แจกกันนะครับ มีอะไรต่อหรือเปล่า โอ้โห คอมโบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ละดอกโอ้โหดอกนี้มี ตัวแพงนะครับมงกุฎมาช่วยด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหระเบิดเต็ม เต็มแผงเลยนะครับล้างกระดานสามแถวแรกกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้ยโบนัสเกือบมาครับมีมงกุฎมาอีกแล้วนะครับสงสัยวันนี้มงกุฎจะออกดีมากเลยนะครับตัวแพงนี่ออกบ่อยนะ ถ้าเป็น bet แพงๆนี่คงดีนะครับ พี่ดาบมาเต็มห้าแถวห้ากระดานนะครับตามด้วย แจกันกันแจนะเมื่อกี้นะครับ นึกแทบไม่ออกเลยนะครับเมื่อกี้พูดแทบไม่ทันเลยนะครับ ต่อไปเป็นสิบสองเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับทีละสิบทีสิบทีนะครับคุณผู้ชม bet สิบสองบาทนะครับตอนนี้นะครับไล่การไล่ bet ของเรายังมีกำไรอยู่นะครับคุณผู้ชมมีกำไรอยู่ห้าสิบกว่าบาทเลยนะครับ โอเคนะครับยังโอเคอยู่ถือว่ายังดีนะครับการไล่ bet นี้ยังไม่ขาดทุนนะครับ โอเคมี ดาบมานะครับเราตามด้วยโล่นะครับกัปตันอเมริกานะครับคุณผู้ชมตามด้วยแจกันกันแจต่อเลยนะครับมีหนึ่งทีไหมนึกว่ามีหนึ่งทีนะครับคุณผู้ชมจะได้เข้า free spin สี่ free spin นะครับคุณผู้ชม ไปกันต่อเลยนะครับ องุ่นตะมุตะมิมานะครับจากกันกันแจแถวสองว่าไงโอเคแกกันกันแจแถวสองมานะครับขอดาบแถวแรกเอ้ยขออภัยครับแถวสามหูถ้าดาบแถวสามมา ตามด้วยโล่อย่างแน่นอนนะครับแต่น่าเสียดายนะครับคุณผู้ชม โอเคมีโล่กัปตันอเมริกามานะครับแล้วก็ยังไม่มีอะไรต่อนะตอนนี้เรากลับมาเท่าทุนแล้วนะครับคุณผู้ชมผ่านไปสี่นาทีนะครับ กับการไล่ขึ้นมาสิบ bet สิบสองแล้วนะครับตอนนี้เราก็ไล่ bet ไปสิบห้าเลยนะครับ โอเคมีโล่มาต่อนะครับคุณผู้ชม สวยๆงามๆไปนะครับ คลิปนี้ไม่หวังกำไรนะครับหวังแค่ว่า ไม่หวังกำไรมากผู้ผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับหวังแค่ว่ากำไรจะมีออกไปหรือเปล่านะครับไม่หวังกำไรมากเลยนะครับขอแค่กำไรสักเจ็ดร้อยหรือห้าร้อยก็พอแล้วนะครับคลิปนี้นะ โอเคสิงโตนำโชคมาต่อนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าไล่ bet แบบนี้คือมันจะไปหนักตอนช่วง ปลายปลายเกมนะครับ late game นะครับในท้ายเกมนะครับคุณผู้ชมมันจะไปหนักตอนช่วงนั้นเพราะ bet แพงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันช่วงนั้นนะครับว่าจะได้กำไรเพราะช่วงนั้นหรือเปล่านะครับตอนช่วง bet สิบห้านี้ก็ ยังสูสีอยู่นะครับ เรายังไม่ขาดทุนเยอะเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมไปสิบทีนะครับ bet สามสิบโอเคมีโล่มากับจากการกันแจตามด้วยโล่กัปตันอเมริกาหนึ่งรอบดาบแถวแรกอือหือว่าดาบแถวแรกลงมานะครับคุณผู้ชม ได้เสียวอยู่นะครับ โอเคจากการกันแจมาตามด้วยโล่กัปตันอเมริกามีอะไรต่อหรือเปล่า ไม่มีนับสอง combo เท่านั้นนะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้โห เมื่อกี้นี่กำลังจะบอกกำลังจะพูดเลยนะครับว่าไม่เข้าเลยนะครับแต่ก็ยังมีเข้ามานะครับ โอเคตอนนี้มีแจกันกันแจเต็มแถวเต็มกระดานนะครับได้มาหกสิบบาทนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราเท่ากับเราขาดทุนอยู่แค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับคุณผู้ชมยังไม่น่าเกลียดน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ยังไปได้อยู่นะหวังแค่ว่าน่าจะไล่ไปถึง bet ร้อยห้าสิบนะครับคุณผู้ชม ไป bet สี่สิบห้า สี่สิบห้าทีนะครับเอ้ย bet ละสี่สิบห้าอีกสิบทีนะครับโอ้โห หลอนเลยนะครับคุณผู้ชมหลุดเลยนะครับ คิดอะไรไม่ออกให้บอกหมอนะครับคุณผู้ชม ไม่สบายไม่ไหวบอกไหวนะครับ โอเคครับมีดาบมากับ แล้วก็องุ่นตะมุตะมินะครับคุณผู้ชม ตามด้วยแจกันกันแจนะครับ เออเข้า free spin ไหมเนี่ย ขออีกหนึ่งที โอ้โหโล่กัปตันอเมริกาไม่มาแถวสามวะ น่าเสียดายนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ขาดทุนไปห้าร้อยนะครับคุณผู้ชม เรายังไปต่อนะ bet หกสิบนะครับ อีกสิบที โอเคองุ่นตะมุตะมิมานะครับ ตามด้วยโอเควายมาช่วยนะครับ เป็นแจกันกันแจได้มานะครับคุณผู้ชมสาม combo นะครับ มาสองร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มีเหลือเงินอยู่ โอ้โห เมื่อกี้โบนัสไม่ตรงรายจ่ายนะคุณผู้ชม โอเค มีแจกันกันแจตามด้วยโล่กัปตันอเมริกานะครับ แล้วก็มีองุ่นแถวหนึ่งไหมเป็นโล่ลงมาแทนนะครับคุณผู้ชม น่าเสียดาย โอ้โห ดอกนี้ครับ คุณผู้ชมเห็นอะไรเหมือนผมไหม ผมเห็นมงกุฎมาห้าช่องห้ากระดานนะคุณผู้ชม bet หกสิบบาทได้มาสองพันเจ็ดร้อยเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราได้กำไรอยู่ สองพัน แล้วนะครับ นี่ยังไม่ถึง bet ร้อยห้าสิบกับ bet เจ็ดสิบห้าเลยนะครับ เพิ่งจะหมด bet หกสิบบาท ปกี้นี่เองเลยนะครับคุณผู้ชม กำไรมาแล้ว สองพัน นะครับ <coughs> โอ้โห เราจะเลิกเลยไหมเนี่ย หรือจะทำคอนเทนต์ให้จบนะครับคุณผู้ชม ความโลภมันบังเกิดนะครับ เออกำไรแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อยากเลิกนะ <laughs> โอเค bet เจ็ดสิบห้าไปครับ เอาให้คอนเทนต์ให้จบนะครับคุณผู้ชม โอเค มีอังเอ่ออะไรครับ <laughs> จากกันกันแจมาตามด้วยโลกกับองุ่นตะมุตะมินะครับคุณผู้ชม เออ จัดมาอีกสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท bet เจ็ดสิบห้าบาทอีกสิบทีนะครับคุณผู้ชม โอเค มีองุ่นตะมุตะมิมาองุ่นตะมุตะมิมาต่อนะครับ แจกันกันแจแถวแรก เสียดายพี่ดาบอยู่นะครับ โอเคองุ่นตะมุตะมิมาเต็มแถวเต็มกระดานตามด้วยแจกันกันแจโล่แถวสามมาว่าไง โอ้โห ดอกนี้โล่แถวสามก็มานะครับ เข้า free spin ดิครับ รออะไรองุ่นตะมุตะมิมาช่วยนะครับสี่ combo สี่ free spin นะครับ ได้มาเจ็ดร้อยนะครับคุณผู้ชมสำหรับ bet เจ็ดสิบบาทนะครับสี่ combo เอ้ยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับสี่ combo นะครับ พูดติดติดขัดหลายรอบมากเลยนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ รีบพูดไปไหนก็ไม่รู้นะครับ กลัวคุณผู้ชมแย่งพูดนะครับ เออเอาองุ่นตะมุตะมิมาต่อสวย สิงโตนำโชค โอ้โหโนสิงโตนำโชคลงมาแทนองุ่นนะครับคุณผู้ชม เหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับ free spin โอเคยังได้เป็นแจกันกันแจกันโลกับตอนอเมริกานะครับ จบ free spin เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมได้มาเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะคุณผู้ชม เออกำไรยังได้อยู่นะ กำไรยังมีอยู่นะครับคุณผู้ชมมีเยอะด้วยนะครับคุณผู้ชมเกือบ สามพัน เลยนะครับ โอ้ยสิงโตนำโชคมาอีกมีอะไรอีกหนึ่ง combo ไหมโอเคขุดได้เข้า free spin รัวๆเลยนะครับสำหรับ bet เจ็ดสิบห้าบาทนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เข้า free spin รัวๆนะครับสี่ combo แต่เราได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ได้มาตัวได้ตัวถูกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้มาสี่ free spin นะครับคุณผู้ชม ดาบมาต่อนะครับ เออแก๊งขวานซิ่งนะครับคุณผู้ชม ยังได้อยู่เลยสาม free spin นะครับคุณผู้ชม อย่าไปซีเรียสนะครับ เราได้เข้า free spin ก็ถือว่าดีแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรากำไรเราสามจะสามพันแล้วนะคุณผู้ชม เอา bet ร้อยห้าสิบไปอีกสิบทีนะครับ อีกพันห้านะครับ เออพันห้านี้แล้ว โอ้โห ดอกนี้ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบตามด้วยแจกันกันแจนะคุณผู้ชม โอ้โหสอง combo ได้มาเก้าร้อยห้าสิบแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห กำไรหน่อๆแล้วนะครับคุณผู้ชม สามพัน กว่าแล้วนะครับ แต่เรายังเลิกไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เราต้องทำคอนเทนต์ให้จบนะครับ เออ เราจะออกไปได้ถึง สามพัน ไหมกำไรนะครับคุณผู้ชม ยังเหลืออีกห้าหมุนนะครับ สามหมุน สองหมุน หนึ่งหมุน เออยังได้มาอยู่นะคุณผู้ชม โอเค หนึ่งหมุนสุดท้ายเราจะได้เราจะให้ถึง สี่พันห้าร้อย หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ โชว์สวย แจกันกันแจมาต่อสวย โอ้โห น่าเสียดายนะ ผมลุ้นไม่พูดนะ เมื่อกี้สามไม่พูดนะ ลุ้นให้สิงโตนำโชคลงแถวแรกนะคุณผู้ชม แต่ไม่ลงก็ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชม สำหรับคอนเทนต์นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุนพันห้าแตกมา สี่พันสามร้อย นะครับ ไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ก็ได้ผลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครที่อยากเล่นรายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบอกอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ มิสเตอร์ ทู Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันต่อคลิปหน้า ไปแล้วครับ บายบี จุกกู้